Creative Talk Podcast on Marketing การตลาดทุกวันพุธบนช่อง Creative Talk Podcast
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Creative Talk Podcast นะครับ On Marketing นะครับ เรื่องราวที่เราจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ Marketing นะครับ อยู่กับผมเก่งสิทธิพงศ์ศิริมาศเกษมนะครับ
ค่ะ และโจ้ฉวีวรรณคงโชคสมัยค่ะ
ครับคุณโจรายการของเรารายการนี้จะเป็นรายการที่พูดถึงเรื่องของการตลาด ซึ่งจะมีความยาวประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะครับโดย
ค่ะโดยประมาณอืม
อ่าโดยที่เราจะแบ่งเป็น สอง ช่วงนะ ก็คือช่วงแรกเราจะพูดถึงเรื่องของทฤษฎี definition อะไรของสิ่งต่างๆ ตามหัวข้อนะ
อืม
แล้วก็ช่วงหลังเราจะพูดถึง case study ต่างๆนะครับ
ค่ะ
โดยในวันนี้เราอยู่กับใครครับคุณโจ
ยังอยู่กับท่านเดิมนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง Marketing ก็คือคุณหนุ่ยณัฐพลม่วงทำนั่นเองค่ะ
คร
ครับ สัวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่
บอ่าสวัสดีครับ
ค่ะ
เก่งพี่โจ้
ค่ะหรือคุณหนุ่ยการตลาดวันละตอนนั่นเองค่ะ
ครับผม อ่าโอเคนะครับ คุณหนุ่ยการการตลาดวันละตอนวันนี้เราก็ชวนเข้ามาทำการตลาดสัปดาห์ละตอน
อ่า ลองทำอะไรใหม่ๆมั่ง <laughs> ค่ะ
<laughs> เออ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  นะวันนี้เราจะมาชวนคุณหนุ่ยพูดถึงเรื่องของ เอ ไอ บ้าง เอ ไอกับการทำ
อืม
Marketing
ค่ะ
ครับ
ฟังดูเหมือนไกลตัวมากเลยนะ พอพูดถึง เอ ไอ นี้เราอาจจะ
รู้สึกเป็นงานของโปรแกรมเมอร์ไงมึงของ developer อ่ะ
อื ม
ใช่ไหมแต่พอเอ
อืม
ไอ กับ Marketing เนี่ยอยากให้คุณหนุ่ยลองเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไง แล้วมันมันทำงานกันยังไง
ค่ะ
ครับผมว่า เอ ไอ กับ Marketing อะครับจริงๆแล้ววันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบใกล้ตัวมากนะครับ
อืม
ใกล้อันดับแรกเนี่ยจริงๆระบบ ad ของ Facebook เนี่ยเบื้องหลังเนี่ยเขาก็ใช้ เอ ไอ ในการ Optimize ให้จะเริ่มเห็นว่า Facebook จะเริ่มมีระบบที่แบบเหมือนถ้ากดติ๊กอันเนี้ยมันจะหาผลลัพธ์ที่ดีที่สุดให้เราไม่มีต้องเราไม่ต้องทำอะไรเลยเรามีหน้าที่แค่รอมันจะรันของมันไปเรื่อยหา
อืม
audience ที่ดีที่สุดหาอะไรที่ดีที่สุดให้จากเมื่อก่อนเราต้องมาคอย customization เองว่าจะต้อง target แบบไหนยิงแบบไหนอะไรยังไง
อืม
ณวันนี้มันช่วยจัดการเองเพื่อหาผลลัพธ์ที่ดีที่สุดให้เราฉะนั้นได้เป็นจุดเริ่มต้นง่ายๆใกล้ตัวด้วย เอ ไอ นะครับถ้าลองมา เอ ไอ ที่ใกล้ตัวที่สุดของเราก็หนีไม่พ้นพวก Siri พวกเนี้ย
อ๋อครับ
ที่เราใช้ทุกวันจริงๆแล้วเบื้องหลังมันคือมันคือ เอ ไอ
อืม
ที่ช่วยในการไม่ว่าจะเป็นแบบรู้ว่าเราจะต้องการอะไรพูดไปแล้วมันเข้าใจ context ของเรานะครับฉะนั้น เอ ไอ เป็นเรื่องใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนะครับผม
ครับ อ่า Siri นี้ไม่เพียงแต่จะรู้ใจเรา มันยังพยายามเข้าใจสำเนียงเราด้วย
อืม
นะ
ถูกครับ
เราเป็นคนไทยพูดภาษาอังกฤษแล้วมันก็จะแบบไม่ได้แบบ accent ดีขนาดนั้น
อืมใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
เออ
ของ Google ก็ฉลาดเหมือนกันนะ เรื่องภาษาอืม
อืมเป็นไงครับ
ก็เวลาอย่างล่าสุดนี่ลูกชายพี่ไปลองพูด
ครับ
ไปคุยกับ Google ที่ช็อป เอ้ย เข้าใจสำเนียงเด็กนะ
อื
อืม
ถึงแม้ว่าบางทีเด็กอาจจะพูดพูดแบบไม่ค่อยชัดหรืออะไรก็เข้าใจได้เหมือนกัน
ม ครับ
แล้วเป็นไงเดี๋ยวนี้เลยไม่คุยกับแม่แล้ว
อืม เออคุยกับ
เออ
Google Hello Google
เออเออเๆ ๆ
เรื่องนี้จริงๆอ่ะมันมีจุดไปต่ออีกหน่อยนึง เรื่องสำเนียงโดย เอ ไอ อะครับจริงๆต้อง
อืม
ครับ
บอกว่าก่อนที่ Google หรือ Siri จะเข้าใจสำเนียงเราได้ดีแบบนี้ มันต้องผ่านการ train ด้วย Data มาเยอะมาก เมื่อ
อืม
อืม
ก่อนเนี่ยโปรแกรมเมอร์ส่วนใหญ่เป็นเอ่อเป็นเอ่อจะเรียกว่าไงฝรั่งผิวขาวฉะนั้นสำเนียงที่
อืม ๆ ๆ
เอ ไอ เข้าใจคือสำเนียงแบบฝรั่งผิวขาว
อืม
จนวันนึงเขาเริ่มเห็นว่ามันเริ่มมีแบบไม่ว่าจะเป็นคนกลุ่มผิวสีหรืออะไรก็แล้วแต่ใช้ระบบ voice assistant เนี่ยแล้วมันยังไม่ค่อย
อา
work ฉะนั้นเขาเลยต้องปรับในการที่
อ๋อ
train ให้ เอ ไอ เข้าใจสำเนียงของแต่ละชาติแต่ละภาษามากขึ้น มันเลยกลายมีเรื่องของที่เรียกว่าเอ่อ unbiased ของ
อืม
voice ของ generate by เอ ไอ เอ ไอ ยุคใหม่ก็เริ่มมีคนเริ่มเถียงว่าอ่ะแล้ว
อ๋อ
เอ ไอ ควรต้องมีเสียงทำไม เอ ไอ ต้องเป็นเสียงผู้หญิง
อืม
อืม
นี่เป็นการเหยียดเพศหรือเปล่า
อืม
ผู้หญิงไม่ได้มีหน้าที่เพื่อเซิร์ฟอย่างเดียวนะ ก็เริ่มมีคนผลิต เอ ไอ ที่แบบเป็นเสียงไร้เพศฟังไม่ออก เป็นเทรนด์ต่างประเทศมากขึ้น
อ๋อ แล้วน่าจะมีแบบ
ครับ
อืม
สำเนียงแบบว่าคนผิวสีด้วยนะ Hey yo bro uh, what's up
เออ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> มีความรู้สึกสุนทรีย์ขึ้นมาทันที
<laughs>
<laughs> ดีค่ะดีดีดี
ใช่ไหมเออเออเออแต่มันก็จริงนะว่าว่าถ้าเกิดว่าเขาทำเป็นแบบว่าไม่ไม่สามารถระบุเพศได้มันก็จะดูแบบ universal มากขึ้นนะต่อไปถ้าเกิดว่า
อืม
เอ ไอ มันเป็นแบบเสียงเด็กได้ด้วยผมว่าก็น่าจะสนุกดีนะ
อืม
อืมเนี่ยเหมือน
ใช่ไหม
ฟังดูล้ำครับ
ลูกพี่เออเหมือน
เออเออ
อืม
พี่เก่ง
สำหรับบาง service
อืม
เด็กน่าจะดูเป็น friendly มากขึ้น เออ
ใช่ใช่ผมยังเคยคิดเลยอย่าง Google Map เวลาบอกทางเราอะแล้วเรารู้สึกแบบมันหุ่นยนต์มากเลยนะตรงไปเลี้ยวซ้ายอย่างเงี้ยเออเกิดสมมุติเป็นเสียงแบบอ่าแบบ
อืม
เสียงพี่เก่ง
อ่าตรงไปตรงไปเออใช่แบบ
เป็นเสียงพี่เก่งมั้ง
อ่า เป็นเสียงสไตล์เรา
เออเสียงสไตล์เราเออตรงไปเออเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะอะไรอย่างเงี้ยเออมันค่อยแบบรู้สึก
<laughs> เออ
friendly นิดนึง
เออ
เวลาพี่โจ้ขับรถจะได้รู้สึกคึกคักขึ้นมาหน่อย ตายแล้วเจ้านายมาเรียกแล้ว
<laughs>
<laughs> เจ้านายบอกทางอยู่
เออเร็วหน่อยเร็วหน่อยเออ
เร็วรีบไปรีบไปโอเค
ใกล้จะเข้างานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออฮะครับ
เออเออน่าจะดีค่ะ อีกแล้ว
อ่า
เดี๋ยวคุณหนุ่ยพาเข้าเรื่อง
เออเออเออนะครับ
อ่าครับ
<laughs> ค่ะ
อ่าทีนี้ก็ปัจจุบันนี้เขามีการใช้ เอ ไอ กับอ่าการทำ marketing มากน้อยขนาดไหนยังไงบ้างคุณหนึ่ง
อืม เอาใช้คำว่าเท่าที่ผมรู้นะครับ เท่าที่ผมรู้เนี่ยมันมีเคสการใช้ เอ ไอ ตัวหนึ่งน่าสนใจมาก ผมเคยเขียนลงหนังสือพิมพ์ Rabbit Today เมื่อพักหนึ่งแหละนะครับ เอ ไอ ตัวนี้ชื่อ Albert นะครับ
อืม
Albert จะทำหน้าที่ช่วยหาลูกค้าใหม่ให้กับแบรนด์นะครับ เคสที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นแบรนด์
อืม
Harley Davidson นะครับ ปกติแล้วเนี่ยโชว์รูม Harley Davidson ที่นิวยอร์กเนี่ยก็จะมีลูกค้ามา visit แบบวันละสัปดาห์ละแบบ สองสาม คน สี่ คน ห้า คนบ้างนะครับ
อืม
แต่พอเขาลองใช้ Albert ในการ run ad เพื่อหา target ให้ใหม่นะครับ กลายเป็นว่าลูกค้าของ Harley Davidson เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ แปด เท่า ภายในเว้ลาแค่
โอ
สอง วันเท่านั้น
ครับอืม
นะครับเพราะจากเมื่อก่อนอะไรการทำโฆษณาทำ Marketing ลงไปเนี่ยต้องหาภาพเขียนแคปชั่น ต้องปรับ
อืม
Optimize เองต่างๆ มากมาย แต่ Albert เนี้ยเราแค่กรอกเข้าไปใส่ attribute เข้าไปว่าจะให้มัน run แบบไหนบ้าง มันจะเลือกภาพทั้งหมดที่มีเลือก Copy ทั้งหมดที่มี เอาไปลอง run ด้วยตัวเอง ว่าสุดท้ายแล้วคนชอบคลิก ad แบบไหน คนกลุ่มไหนชอบคลิก ad แบบไหนด้วยซ้ำแล้วค่อยเอา target กลุ่มนั้น ขยายออกไปเหมือน lookalike target เลย
อื
อืม
นะครับ
ม
ฉันทำให้ finding ง่ายๆเนี่ยนะครับมันพบว่าระหว่างการใช้คำว่าแบบมาลองมาลองขับกับมาซื้อรถเนี่ยมีผลต่อการคลิกของคนที่เข้ามาเนี่ยมาลอง visit ที่ตัวร้านเนี่ยมากแล้วนะครับผม
อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นคนธรรมดาอย่างเราเราก็มองข้ามไป
อืม
เราไม่มีพลังไม่มีแรงพอจะมา test ทุกอย่าง ปรับทุกอย่างได้ขนาดนั้น
อืม
แต่ เอ ไอ ไม่มีวันเหนื่อยอะเราบอกไปสิเราอยากได้อะไรใส่เข้าไปสิ
อืม
มันจะจัดการหาที่ดีที่สุดให้กับเรา
อืม
อื
ครับ
อืมไอตัวนี้เป็นตัวที่ชื่อว่า
มจริง
Albert นี่คือเป็นเป็น product เหรอหรือมันเป็นยังไง
เป็น Product ครับผมนะครับเป็น Product ที่มีให้ใช้นะครับ เท่าที่รู้เนี่ยมีน้องคนหนึ่งที่รู้จักนะครับ แต่เปิดเผยไม่ได้อยู่ในกลุ่มธุรกิจประกัน
<chuckles> เปิดเผยไม่ได้อือ
นะครับ
ๆๆ
ครับครับ
ธุรกิจประกันเขาบอกว่าใช้งานง่ายมากเลยพี่แค่พี่กรอกข้อมูลเข้าไปแล้วใส่ result เข้าไปว่าพี่อยากได้อะไร
อ๋อเหรอ
มันจะหาทางทำให้พี่ให้ได้แบบนั้น
อ
นี่เป็นสิ่งที่ exciting มาก
ื ม
ฉะนั้นเขาก็บอกว่า แต่คนก็กังวลว่า ผมก็ถามว่า อ้าว แล้วอย่างนี้ media planner ไม่ตกงานเหรอ
อ่า
อา
เขาบอกไม่ ถ้ารู้จักทำงานกับ เอ ไอ ทุกอย่างจะง่ายขึ้น เพราะสุดท้ายแล้ว
อืม
เอ ไอ จะฉลาดได้ก็ต้องมีคนมา train ให้มันฉลาดขึ้นอีกครับ
ซึ่งก็คือ Media Buyer
ใช่ครับ
ที่คอยไปเซตค่าทำให้รู้หรืออะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อื
ใช่จริงๆเราต้องไม่มองว่า
ม
เอ ไอ นี่จะมาเป็นตัวที่จะมาฆ่าเรานะแต่ความจริงแล้วเนี่ย เอ ไอ เนี่ยสามารถช่วยเราได้นะฮะในหลายๆมุมหลายๆวิธีต่างๆอืม
ต้องมองว่า เอ ไอ ทำให้เราทำงานได้คมมากขึ้น ดีกว่า
ถูกครับ
อืม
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 งานอะไรที่พี่ชอบตะกี้ที่ที่คุณหนุ่ยบอกว่า เอ ไอ มันไม่มีวันพักอะเราอะไปพักมั่ง <chuckles> แต่
อ
เออ
ว่าแต่ว่าเราจะต้องแบบวางแผนไว้ให้ดีอะว่าเขาจะต้องทำเรื่องอะไรให้เราต่ออีกในศักยภาพที่มนุษย์สองมือไม่สามารถทำได้ตลอดเวลา
ืม อืม
เนอะเออดีกว่า
อืม
เอ๊ะช่วงหลังพี่เริ่มได้ยินว่าจริงๆแล้ว เอ ไอ อาจจะมีผลมีผลในในเชิงที่ทำให้ creativity ลดลง อันนี้คุณคุณหนุ่ยเคยได้ยินเรื่องนี้บ้างไหมคะ
ครับ จริง ๆ ก็เคยได้ยินนะครับคือสิ่งเนี้ยมันมีคำหนึ่งที่เรียกว่า
อืม
filter bubble
อืม
นะครับ filter bubble เนี่ยมันคือการที่เขา เอ ไอ เอา data เรารู้ว่าเราชอบอะไรสมมุติอ่ะผมชอบอ่ะสมมติผมผมชอบหนังสือ
อืม
ผมชอบเพจหนังสืออย่างเงี้ยฉะนั้นคอนเทนต์ที่มันเข้ามาจะเป็นเรื่องเนี้ยป้อนมาเรื่อยจนเราหลุดออกมันจากมันไม่ได้
อืม
เราไม่สามารถเห็นสิ่งใหม่
อืม
ๆ ได้
ค่ะ
นะครับฉะนั้นสิ่งที่เขาก็เริ่มเปลี่ยนไปคือทำยังไงที่จะเว้น
อ่า
space ใหม่ๆ ให้คนได้สามารถ explore เจอสิ่งใหม่ ๆได้นะครับ
อืมอืม
ถ้าตัวอย่างง่ายๆ เหมือนที่พี่เก่ง เราคุยกันเมื่อกี้คือ Spotify
อ่าครับ
อืม
Spotify จะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Discovery นะครับ ถ้าผมเรียกชื่อไม่ผิด
อืม
ให้เจอเพลงใหม่ๆ ที่คุณน่าจะชอบ โดยไม่ได้เกี่ยวกับเพลงเก่าที่คุณเคยฟังมาก่อน แต่มันจะมีความ
อ่า
relevancy บางอย่าง
อืม
ที่มันเกี่ยวแต่อาจจะไม่ได้แบบ exactly ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยตรง
อืม
อืม
มันเป็นการที่ เอ ไอ ช่วยในการ push ให้เราได้เห็นโลกใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ ที่เราไม่เคยคิดว่าเราน่าจะชอบมากขึ้นมาอีกครับ
อ๋อเหมือนอย่างประมาณว่าผมอะจะชอบฟังเพลงแบบยุคใหม่ๆแบบเพลงแบบว่าเพลงป๊อปใหม่ๆอย่างเงี้ยก็อยากจะไปฟังเพลงแบบแนวเอ่อเก้าสิบ
อืม
แปดสิบแบบโจ้ที่ฟัง
<chuckles> อ๋อ
อ
บ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เหรอ
ื
เออ
ม
<laughs> เราก็จะได้ Discovery
ได้ข่าวได้ข่าวว่าคิดถึง Now อัลบั้ม Now <laughs> แต่จริงๆอ่ะถ้าจะ suggest อะไรที่แตกต่างได้ต้องรู้ก่อนว่าคนนั้นน่ะเขาฟังอะไรเป็นปกติอยู่ก่อนด้วยถูกไหม
อ่า
ดังนั้นแล้วอ่ะจริงๆ เอ ไอ อ่ะแทนที่จะทำให้เราเจอแต่สิ่งเดิมๆอ่ะอะไรที่มากกว่าหรือแปลกไปจากเดิมอ่ะเขาก็จะรู้ด้วยเหมือนกันอืมอืม
อืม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 เพราะว่าจริง ๆ แล้วบางที เอ ไอ มัน suggest มากไปผมก็เบื่อเหมือนกันนะ อย่าง Netflix นี่
อืม
ผมนั่งไล่ไปดูแล้วแบบเบื่อเบื่อมาก อืม
วันก่อนเอ่อพี่เอติดตั้งสาสามีค่ะสามีสามีติดตั้ง
ครับ
Netflix แล้วก็ไปเปิด
อืม
Netflix ของสามีดูตกใจมากเลยเฮ้ยทำไม Netflix ของพี่เขามีอะไรที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
อ
อืม
<laughs> เออโอ้ไม่ใช่หนังที่เรารู้จักเลยอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็
ืม
อืม
เรียนรู้ดีเหมือนกัน
อืม
ครับ แล้วถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยคนที่ฟังอยู่เนี่ยเขาคิดว่าเอออยากจะลองใช้ เอ ไอ บ้าง มันมันยากหรือไกลเกินเอื้อมขนาดไหนบ้าง หรือมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนฮะ
เออมันมีหลายเลเวลนะครับ ตั้งแต่แบบ Enterprise ใหญ่ อันนี้ต้องหาบริษัทใหญ่มาคุยแล้วไม่ว่าจะเป็น Adobe Oracle หรือ Microsoft หรือ Google อะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม
หรือถ้าเป็นเล็กๆเนี่ยที่ผมเห็นเยอะสุดคือพวกธุรกิจพวก เอส เอ็ม อี
อืม
ยิง ad ยิง ad พวกนี้พยายามเอา เอ ไอ มาช่วยเยอะมาก
อืม
อย่างรายหนึ่งที่รู้จักไม่รู้พูดได้ไหมเนี่ยนะครับ ชื่อ One Chat อย่างเงี้ยของคุณวิกเนี่ยเขาก็บอกว่าระบบเขาเนี่ยเป็นระบบที่ใช้
ครับ
เอ ไอ มาช่วยแยก Audience ที่ Inbox เข้ามาว่าใครเป็นกลุ่มคนที่น่าจะยิง ad ไปแล้วแบบซื้อง่ายที่สุด อันนี้ก็คือการใช้
อ๋อ
เอ ไอ มีหลายเลเวลมากตั้งแต่ใช้เพื่อวัตถุประสงค์แค่นี้หรือใช้เพื่อการจัดการทำทั้งหมดของทั้ง Organization ครับ
อื ม ครับ จริงๆก็แสดงว่ามันมีพวก tools พวกนี้อยู่ในตลาดอยู่พอสมควรละเออผมว่าเอาเข้าจริงๆอ่ะเหมือนกับเราอาจจะไม่ต้องไปยึดติดกับคำว่า เอ ไอ ขนาดนั้นก็ได้นะ แต่เรามองที่ need หรือความต้องการของเรา บางครั้งอย่างระบบตัวนั้นที่ที่ที่คุณหนุ่ยพูดถึงตัวอะไรนะ One Chat One Chat เนี่ย
One Chat ครับ
คือเบื้องหลังมันก็อาจจะมี เอ ไอ ของมัน
อืม
อยู่ถูกไหมฮะ เราอาจจะดูที่ฟังก์ชันหรือสิ่งที่เราต้องการจากเอ่อ tools เหล่านั้นก็ได้ถูกไหมครับ
ครับ
อืม
เพราะผมว่าอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากอะ เอ ไอ ในวันนี้หลายคนกังวลแต่ความจริงแล้ว เอ ไอ อะยังไม่สามารถเท่ามนุษย์ได้ในวันนี้ ใช้คำว่าในวันนี้เพราะ
อืม
เอ ไอ เก่งแค่บางเรื่อง เอ ไอ จะฉลาดแค่เรื่องเดียว
อืม
มากๆ ที่เราแบบอาจจะทำสู้มันไม่ได้
ครับ
เช่นเอ ไอ ที่ใช้ช่วยในการแบบจับแยกรูปภาพ Machine Vision นับใบหน้าคนที่เดินผ่านเข้ามาอย่างเงี้ย มนุษย์เราทำไม่ได้
อ่า
แต่ เอ ไอ ตัวเนี้ยจะฉลาดแค่เรื่องเดียว ฉะนั้นเราใช้มันแค่ช่วยในงานบางงาน
อืม
อืม
ครับ
ครับ เขาบอกว่าจริงๆ ตอนนี้ เอ ไอ มันยังอยู่ในยุคเริ่มต้นอยู่ใช่ไหม เขาเรียกว่ามันมีความฉลาดแบบ single domain คือ
อืม
คือรู้เรื่องเดียวนะฮะ
อืม
เก่งเรื่องเดียว แต่ว่าในอนาคตไม่แน่ ผมเคยฟังตอนนั้น ดร.ก้องพนาชิตนะ ที่เป็นตอนนี้เป็นอะไรนะ เป็น
นายกสมาคม
นายนายกสมาคม
ไท
อืม
ไทเทคสตาร์ทอัพ
เทคสตาร์ทอัพ
เขาบอกว่าอีกประมาณ เขาไปอ่านวิจัยมาว่าอีกประมาณ ยี่สิบ ปีข้างหน้าฮะ เอไอจะฉลาดเท่ามนุษย์
ครับ
อืม
อ่า แล้วก็อีก สามสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยก็คือมันจะเหนือมนุษย์ละ
อืม
นะครับ ก็อันนี้เราหลุด
เตรียมเป็นลูกจ้าง เอ ไอ
<laughs>
<laughs> น่าจะดีค่ะ
อ่าครับผมก็สุดท้ายนี้ประมาณนี้เนาะเอ่อคุณหนุ่ยมีอะไรจะทิ้งท้ายอยากจะฝากไว้ไหมสำหรับคนที่สนใจเรื่องนี้
ครับ ผมว่า ผมไม่อยากให้คนทำงานต้องกลัว เอ ไอ อ่ะ ผมว่ามันเหมือนยุคหนึ่งที่เรามีคอมพิวเตอร์ เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะทำงานกับคอมพิวเตอร์
ค่ะ
อืม
อีกหน่อยเราต้องเรียนรู้ที่จะทำงานกับ เอ ไอ เสมือนเพื่อนร่วมงานกัน เอ ไอ จะกลายเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ช่วยในการทำงานนะครับ อย่างเช่น อย่างการตรวจเรื่องของรักษาแพทย์อย่างเงี้ย การอ่านฟิล์มเอ็กซเรย์อย่างเงี้ย ถ้าเกิด เอ ไอ ทำงานแข่งกับคน โอเค เอ ไอ สามารถตรวจหาก้อนเนื้อมะเร็งหรืออะไรก็แล้วแต่ได้เหนือกว่าเร็วกว่า
อืม
แต่ถ้า เอ ไอ กับคนทำงานร่วมกันอะ เปอร์เซ็นต์ในการแม่นยำจะเพิ่มสูงขึ้นอีก
อืม
ฉะนั้นเราเห็นจุดแข็งแล้วว่าคนกับ เอ ไอ ต้องทำงานร่วมกัน เราแค่ต้องยอมรับให้ได้ว่าเราต้องใช้มันเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งในการทำงานให้เป็นนะ
อืม
อืม
ครับ
ครับผมชอบที่คุณหนุ่ยบอกว่าอย่าไปกลัวมันนะเหมือนคอมพิวเตอร์นะผมคิดว่าคนมนุษย์เราอะนะไม่ว่าจะยุคไหนก็ตามนะความกลัวมันเกิดจากความไม่รู้
อืม
พอเราไม่รู้เราก็จะกลัวไม่ใช่ว่าเราจะกลัวเฉพาะแค่ เอ ไอ กับคอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะจริงๆเรากลัวกันเองด้วย
<laughs> ใช่ๆ
<laughs> เรากลัวมนุษย์กันเองหรือเรากลัววิชาหรือความรู้อะไรใหม่ๆเอ่อหลักๆเลยมันเกิดจากความที่เราไม่รู้มากกว่า
อืม
ดังนั้นพอถ้าเกิดว่าเราเราคิดว่าเรากลัวอะไรเราก็ไปศึกษามัน
ทำความรู้จักมัน
อืม
อืมใช้ความแม่นยำของมันให้ดี
อืม
เออค่ะ
ครับ
นะครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับรายการของเราก็คือ CREATIVE TALK Podcast On Marketing นะครับ วันนี้ผมเก่งสิทธิพงศ์ศิริมาศเกษมครับ
โจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะและ
ครับ
หนุ่ย การตลาดวันละตอนครับ
ครับผมต้องขอบคุณมากๆนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า
ค่ะ
อี พี หน้าเราจะมาคุยกันเรื่องอะไรกันอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ